เศษไม้ที่เหลือจากการทำเฟอร์นิเจอร์ในท้องถิ่นถูกนำมาสลักสลาด้วยลวดลายกราฟิกสมัยใหม่ก่อนไปประทับลงบนผืนฝ้ายจนกลายเป็นผ้าย้อมครามทำมือลายทันสมัยที่ดูแปลกตาออกไปจากความเป็นผ้าพื้นเมืองดั้งเดิม
ผ้าที่ดีไซเนอร์ออกแบบให้เนี่ยเป็นรูปเลขาคณิตมีการวางบล็อกให้มีความแตกต่าง วางสัดส่วนให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับชุมชนที่นี่
ผ้าขาวม้านับเป็นผ้าในตำนานของคนไทยที่ใช้กันมานานนับร้อยปีแต่ทุกวันนี้กำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงลวดลายและเทคนิคการทอให้มีคุณค่าพอสำหรับการพัฒนาสู่การเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นในตลาดโลก
แรงบันดาลใจของเราเนี่ยมาจากรหัสแท่งเหมือนลายบาร์โค้ดมีทั้งหนาและบางในผ้าผืนเดียวกันลายหลักตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวดำเป็นการย้อมของเส้นด้ายที่ไม่เท่ากันก็จะมีความเข้มที่แตกต่างกันออกไปเหมือนงานทอมือ